ลูกเข้าไปก็ไปหอบไปหอบ
แมงแคงนะครับเนี่ยนะครับ
จ้า
ปนไหนอยู่นะครับ
ได้ค่ะ จ้า
โอ้โห สุดยอด
น้ำลายแตกเลย
กินยังนะครับ
อันนี้คือเขาบอกว่าคือจี้หล่อใช่ไหมแม่
จ้า
จี้หล่อ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดกองเท่าไหร่คะ
กองละ100
อันนี้ต้องไปขุดหาใช่ไหม
มันยังอึด
อ๋อมันยังอึดอยู่มันก็เลย100อ๋อโอเคค่ะแม่
นี่ครับ อาหารปลาอาหารปลา
กล่องหนึ่งกองหนึ่งค่ะ คุณให้อยากกินอะไร
กินที่เขาไปซื้อมาไงไอ้ตำจักรจันทร์ไง
ยายบอกว่าเห็นไหมยายบอกไปทำก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้ค่าตัวเอาซะ
เอา10,000
อะไรนะ
เอา10,000
เท่าไหร่นะมองกล้องทางนี้ เอาเท่าไหร่นะคะ
10,000
ว้าคลิปละหมื่นเหรอ
ไปทำกับข้าวกัน
ทานกับข้าวกัน
เลอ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 
เออ
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเจ้าไม่ได้ดังเด้อกับโมเมนต์เด้อไปใช้มีแต่เขาวัดดียายทางนั้นยายหมูแอม
คนดังเหรอครับ
ดังเด้อยายนะดังกว่าชุมตูผมไปเพื่อดงหลวงมันก็มีแต่คนยกมือไหว ราชการทางเบิด
เคยเห็ดกินยังบอกหมูแอมนี่
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกให้ยายให้ครั้งไม่กิน ในพริกยายนะ
มันไม่มีในกระปุกนะ
แมงแครงนะคะ
แมงแคงมาเนี่ย
ใช่ นี่
ปนแมงแคง
แมงแคงครับ
<coughs> ยายปนแมงแคงให้
กลัวไม่ได้ค่าตัวไง
ใส่กับอย่างเนี่ยมันมีอะไรพร้อมกันวะ
มี
นี่ตอนนี้ก่อนไง
บ้านเฮาเนี่ยจีรอ
นี่คือ
จีรอใส่แมงแคง
เธอเคยขุดหาจีหล่อปะ
เคยแต่ก่อนเอาไปทอดด้วยกันมาครับ
จริงเหรอ หรอเธอทอดเหรอเพราะแอมชอบกินป่นทอดกินก็กินได้นะยาย
ได้หมดทุกอย่างเอาช่วยตาม
ช่วยหน่อยช่วยกันตำหน่อยครับ
ตามจากการลูก
นี่จีหล่อ
เอามา
โอเค
พริก
พริกป่นแล้วก็
ผงชูรส
ผงชูรส
อีกครับ
เอาอะไรอีก เครื่องหอมเนาะ
โอเค
แต่ปลาหลับไฟนะคือหอมก็ได้เต็มถ้วยหนึ่ง
หลับไว้
เอ้ย ว่ามันใส่ได้เบตัวน่ะ โอ้ยหอมอะไรกับมันกะขิว
หมดแล้ว บักนาวไม่ใส่เหรอ
ได้จังใส่ดอกมันสีส้มโพด
ต่อไปใส่อะไรคะ
ปลาเด็ก
ปลาแดก
ว่าปลาเด็กปลาแดกคือปลาล่า
ในเบิร์ดทุกปลา
ใส่เลยใส่เลย
พัง เขาประกาศยัง เอาเดี๋ยวคนตายได้แถวนี้นะ
พ่อผู้ใหญ่บ้านประกาศเขาบอกยังเขาบอกฟัง โอ้โหกว่าจะประกาศ
เอาละเอาละตามเถอะ
หรือว่า ตากล้องแทบไม่ทัน
ได้
ตากล้องต้องเร็วนะ
เร็วนะ
อ่ะบูเด้ชิม
อืม
ชิมแล้วนี่
นี่ครับ
จางหรือเค็มก็เพิ่มเอายังใส่เผ็ดหรือจางจางหรือเค็มเหรอ
อืมเค็มขี้มือครับ
โว้
มากัน
ย
เอายังใส่ว่ามา
<laughs>
<laughs> บักนาวครับ
โอเค
อืมแล้วอีกครับ
ด้วยหมักส้มแท้ได้เนาะ
วัยรุ่นไหนวัยรุ่นไหน
อืมแบบนี้อ่ะ
อ้าว ร้อนเบิดมือยาย <laughs> บีบน้ำมะนาว
อืม
แซ่บบ่ใช่บ่น้ำปลาแดกลูกเอามาปลาแดกตอน ต่อไปก็มือมือบ่
บ่ครับบ่ครับบ่ครับ
กินแต่ปลาแดกต้มดีบ่
เฮ้ยพอแล้วปะ
น้ำปลาบ่ใส่บ่
ต้องถามเธอเธอชิมอ่ะ
ชิมนะแม่ชิมแม่
พอแล้วครับ อืม
บ่ใส่บ่อัน
อืมโอเค
ผงชูรสพริกพ่อบ่เอา
โอเค
นึ่งข้าวข้าวกับกินกิน
ถ้วยนี้เหรอยาย
แม่นครับ
เนี่ยช่วยไหมนะก็มีเยอะอยู่เด้น่ะส้มหมูก็ไปสู้ผัวตัวกิน
อืม
โรยด้วยผักหอมนิดนึง
อืมเอาอีกอืม เฮ้
จมไปละมินะ
ต้องเขาไป
ตายไปบาดนี้
อืม
อ่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ
เอาอยู่บ่เฮ้ยนั่น
มาครับกินเขาเมื่อแอม อืม มาลอง
ข้าว
ปนจักรจันทร์กันเนี่ย
อืม ปนจักรจันทร์จังได
ปนแมง้แข้งแบบนี้ครับพี่ อืมปนแมงแข้งครับ
อดเป็นแค่กับจีรอ
อืม
อืม
ใส่จีรอ
ผักลวกแม่เฒ่าลวกให้ ลูกเคยเฮ็ดหยังอยู่
แล้วจะนำให้ไหม
นอนถ่า
นี่เอา นำให้ผัวตัว
มาครับยายครับ
เอาเลยเอาเลยเอาก้อนเอาก้อน
อืม
มือเปื้อนอะไรอะ
นี่
อืมเป็นขินหมอ
เป็นไงถึงใจว่า
อืม
อืม สุดยอด
น่ะ
ทอดมันเมื่อย ขออีกพันหนึ่งไม่ได้มาค่ะตัวนะ
อืม